ลูกชายของคุณศรเพชรนะคะ
อ๋อคุณอาศรเพชร
ได้มีการโพสต์ Facebook อย่างที่เรารู้กันว่าคุณศรเพชรได้เข้าโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
จ้ะ อ๋อ
หลังจากที่ช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็ได้เข้าโรงพยาบาลไปรอบหนึ่งแล้วนะคะช่วงนั้นเราก็ตกอกตกใจกันว่าเอ้า
จ้ะ จ้ะ แล้วก็กลับบ้านแล้ว อืมจ้ะ
คุณศรเพชรเป็นอะไร
อืมจ้ะ
อ่านะคะแล้วก็ตอนนั้นก็เข้าไปรักษาตัวแล้วก็กลับมาพักรักษาตัวที่บ้านปรากฏว่าเมื่อวานนี้เข้าไปโรงพยาบาลอีก
จ้ะ อ้าวเป็นอะไรเหรอพี่
อีกหนึ่งรอบนะคะหลังจากนั้นเนี่ยทางผู้สื่อข่าวเดลินิวส์ของเราเนี่ยแหละผู้สื่อข่าวเดลินิว
อืมค่ะจ้ะ
Online ของเราเนี่ยแหละก็เลยต่อสายถึงลูกชายนะคะของคุณศรเพชรถามถึงอาการ
อืม ค่ะ จ้ะ
ว่าอาการตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะโดยโดยคุณสิริโชคนะคะลูกชายเนี่ยก็บอกว่าอัปเดตล่าสุดเนี่ยก็คือล่าสุดเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสองเนี่ยก็คือหลังที่เอาเลือดไปตรวจก็พบว่าตอนนี้นะคะคุณศรเพชรก็คือมีภาวะไตวายเลือดเป็นกรด
อืม อืมค่ะ จ้ะ อืม อืม
โดยคุณหมอบอกว่าช่วงนี้อาอาการทรงตัวอยู่นะคะแล้วก็มีการพาไปล้างไตไปทำซีทีสแกนแล้วก็ส่วนแนวทางการรักษาคุณพ่อเนี่ยคุณสิริโชคบอกว่าก็ยังไม่ได้คิดเลยเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เยี่ยมเนื่องจากคุณหมอเนี่ยด้วยสถานการณ์โควิดแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ จ้ะ
คุณหมอก็เลยให้ให้ให้กลับมาอยู่ที่บ้านก่อนแล้วก็ให้โทรไปสอบถามวันละครั้งก็คือหมายถึงว่า
จ้ะ จ้ะเหมือนคุณศิริโชคกลับมาอยู่บ้านนะคะ ไม่ใช่คุณอาศรเพชรมาอยู่
ใช่ไม่ใช่คุณไม่ <laughs> ไม่ใช่คุณศรเพชรกลับมาอยู่บ้านนะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยสถานด้วยสถานการณ์โควิดไง
จ้ะ
นะก็ด้วยแล้วก็อยู่ใน ไอ ซี ยู ด้วยก็เลยจะเข้าเยี่ยมไม่ได้นะคะก็เลยได้แต่รอโทรศัพท์ของโรงพยาบาลอย่างเดียวว่าว่าตอนนี้ต้องรักษายังไงอะไรบ้างตามนั้นนะคะแล้วก็คุณผู้สื่อข่าวของเราเลยก็เลยถามต่อว่า
อื ม อืม จ้ะ ค่ะ
คุณศรเพชรเนี่ยมีอาการเครียดเรื่องต่างๆก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะคุณสิริโชคบอกว่าเรื่องโควิดก็น่าจะเครียดนิดนึงเพราะว่าท่านอยู่ตัวคนเดียวปกติท่านได้ไปเจอแฟนๆไปทัวร์ต่างจังหวัด
อาใช่ค่ะ อยากรู้ อืม จ้ะ
แต่ว่าพอมีโควิดเนี่ยก็ไม่ได้ไปทำให้ท่านอาจจะเครียดด้วยส่วนหนึ่งแต่พอมีข่าวออกไปเนี่ยแฟนๆก็ส่งกำลังใจมาให้เยอะมาก
อืม ค่ะ อืม จ้ะ
ทั้งทางโซเชียลแล้วก็โทรมาด้วยคุณสิริโชคก็บอกว่าต้องขอขอบคุณจริงๆที่ส่งความรักแล้วก็ปรารถนาดีมาให้คุณพ่อขนาดนี้ขอบคุณนะครับอันนี้ก็เป็นเสียงที่เขาพูดกับผู้สื่อข่าวเรา
อืม จ้ะ อืมค่ะ
นะคะซึ่งก็ได้ไปดูใน Facebook ของคุณสิริโชคมาก็เห็นว่ามีแฟนคลับนะคะของคุณศรเพชรเนี่ย
อืมจ้ะ จ้ะ
แท็กมาหามาโพสต์ให้กำลังใจแล้วก็ลงรูปของคุณศรเพชรบอกว่าขอให้อาการป่วยหายเร็วๆให้กำลังใจครอบครัว
อื ม โอ้โฮ
คือบรรดาแฟนคลับอะ
จ้ะ
นอกจากจะเข้ามาคอมเมนต์แล้วอะก็คือแบบโพสต์รูป
อืม
ทั้งรูปที่คนที่ตัวเองอะเคยถ่ายรูปคู่กับคุณศรเพชรด้วยอะไรด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวตอนนี้ก็ทุกคนก็
อื มจ้ะ
ให้กำลังใจใช
รอลุ้นอาการใช่ค่ะ
่ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการรักษาพยาบาลยังไงต่อก็สามารถติดตามได้ผ่านหน้า
อืมจ้ะ
Facebook ของคุณสิริโชคเองด้วยนะคะส่วนข่าวลือต่างๆ
ค่ะ อืม
อย่าเพิ่งไปเชื่อนะอย่าเพิ่งไปเชื่อซึ่งคุณสิริโชคเองก็โพสต์ว่าเนี่ยใครที่มาโพสต์ข่าวลือแบบเนี้ยเออเรื่องของคุณพ่อเขาเนี่ยคือคุณจิตใจทำด้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือคุณพ่อก็อาการยังทรงตัวอยู่แล้วก็อยู่ในการรักษาดูแลของคุณหมอ
<chuckles> ค่ะ อะฮะ อืม อื มๆๆๆค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะเรื่องเรื่องแบบเนี้ยเรื่องอาการป่วยมันเป็นเรื่องของกำลังใจเนาะเวลาคนจะหายไม่หายเพราะว่าอย่างที่บอกเลยพอพอเรารู้เราได้ยินข่าวหรือว่าคนป่วยได้ยินข่าวปุ๊บมันก็รู้สึกไม่ดีอะเนาะมันกำลังใจที่มีมันถูกบั่นทอนอะเนาะพี่เนาะ
นะคะ ใช่ ใช่ คือจริงๆคนป่วยเขาอาจจะเขาอาจจะนอนไม่ได้ดูโซเชียล
จ้ะ
อ่ะแต่คนที่เขาเฝ้าดูแลอยู่อ่ะเขาก็ต้องแบบเขาเห็นนะเขาต้องการกำลังใจมากกว่าการแบบว่าคุณไป่บั่นทอนเขาอะไรอย่างนี้นะคะ
เออเขาเห็น ใช ค่ะ